เอาละสวัสดีครับอยู่กับผม eakrock Chanel เหมือนเคยเนาะแล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกมพืชปะทะซอมบี้ภาคสองนะครับ ด้วยระบบที่หลากหลายนะครับ ผมก็ยังมึนๆอยู่เนาะแต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุด โอเคเรามาเริ่มกันเลย โดยด่านนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันยังเป็นด่านช่วงแรกๆอยู่ เอาล่ะ โอเค รีบวางเลย เฮ้ย คุณพี่มาไวจังอะครับ เก็บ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  เฮ้ย พี่จะผลิตนานไปหรือเปล่า มันมาแล้ว เอาเพื่อนอันนี้ไปวางไว้ก่อน อ่า ตัวนักเวทมานะฮะ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ ตัว ตัวดูดแสงอาทิตย์ ตัวหิวแสงนะครับ เอ้ย อ่ะ เอามาวางไว้ก่อนก็ได้ ดูนะฮะ มันหิวแสงขนาดไหนดูเอ้า โอเค ตัวหมวกมานะฮะ เดี๋ยวเอาตัวขว้างบูมแมลงวางไว้แล้วกัน มันจะได้โดน damage สองทีนะครับ แต่ว่าผมว่าตัวบูมแมลงนะครับ damage มันน้อย ซึ่งอาจจะทำให้ตัวซอมบี้ตายยากนะฮะ เดี๋ยวช่วงหลังๆ ผมอาจจะพิจารณาเรื่อง damage หรือว่าการวางตัวสแปมตัววางไว้นะ เอาละฮะ ภาพมหัศจรรย์มาแล้ว เดี๋ยวเราต้องวางตัวบูมแมลงฮะ เออ โอ้ ผมประมาทไปนิดนึง แม่งหลุดเข้ามาได้เลย อ่า ตัวนักโบราณคดีครับ ตัวนี้นี่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คือถ้าเกิดนางเข้ามาเข้าใกล้ไอ้นี้ได้เนี่ย นางจะเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้านางนะครับ จุดเรียบร้อยเลย หลุด ไม่นะ เชื่อ รถได้ออกทำงานดีแล้วฮะ ปืน โอเค โอเค ต้องไม่ประมาทแล้วฮะ เดี๋ยว รอบนี้เราสแปมตัว เดี๋ยวรอบหน้าเราสแปมตัว บูมแมลงก็ได้นะฮะ ผมไม่รู้น้องชื่ออะไร เรียกบูมแมลงไปก่อน ผมจำชื่อนะ น้องไม่ได้ด้วย โอเคฮะ เหมือนจะได้ตัวแช่แข็งมาหรือเปล่า น่าจะใช่นะ อ่าเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูครับ อืมเหมือนจะเป็นด่าน ด่านมินิเกมหรือเปล่า ให้ซื้ออะไร อ๋อ น่าจะเป็น แจกของ เป็นเงินนะฮะประมาณ หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่าใช่ใช่หนึ่งหมื่น บาท โอเคเราไปต่อกันเลย เจ้านาวี โผล่มาเหมือนจะบอกอะไรนะครับ โอเคภารกิจคือเอาตัวรอดครับ อ่าพี่ใหญ่โผล่มาตั้งแต่ด่านนี้เลยเหรอ โอเค
The zombies are coming.
วางไปเลย นั่นแหละเรามาใช้ตัวน้องดูกันนะครับ ทำไมตัวหมวกโผล่ทางนั้นน่ะ บูมแมลงจัดการมันลุก แล้วก็วางพี่วอลนัทนะครับ ไว้ข้างหน้าเลยผมรู้ว่าหลุดแน่นอน อ้าว กับระเบิดใช้ได้พอดีครับปึ้ม หมวกเหล็กเหรอ เฮ้ยเอาไม่อยู่นะเนี่ย โอเคแต่ไม่เป็นไรเรามีวอลนัทกับกับระเบิดแล้วน่าจะเอาอยู่ เดี๋ยวเราเอาบูมแมลงวางไว้ในดีโอเควางไว้ วางไว้แพ็คคู่เลย อ่าตัวภาพศิลปะมาอีกแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้เราวางได้ครบทุกเลนแล้วเนาะ อืมดูเหมือนตัว damage ของตัวผักกาดมันจะแรงกว่าหรือเปล่า แต่ว่านะครับทุกอย่างมันเป็นดาบสองคมเนาะ บูมแมลงก็คือมันปาแล้วมันย้อนกลับนะครับมันก็จะโดน damage สองต่อ มันก็ดีไปอีกแบบนะครับ โอเควางสแปมเลยทีนี้ เหมือนตัวบูมแมลงจะโผล่มาเยอะมากๆเลยนะด่านเนี้ย ไม่ก็ตัวผักกาดนี่แหละ โอเคเดี๋ยวเราสเดี๋ยวเราวางผักกาดรัวๆเลย โอ้ผมเพิ่งเห็น น้องแช่แข็งจริงด้วย โอเคครับ มันเริ่มมาเยอะขึ้นละ คือทุกอย่างจะไม่หลุดนะครับ ถ้าเกิดตัว ไอ้ นวนะ ไอ้ นักโบราณคดีไม่หลุดเข้ามานะฮะ เพราะหลุดเข้ามานี่ผมก็ไม่มีอะไรป้องกันตัวเลย เพราะว่ามันจะเผาน้องวอลนัทเรานะครับ เอ้ย เอาว่าเจ๋ง ใช้ไปเลยฮะ ยังไงมันก็เก็บได้ตามด่านอยู่แล้ว หรือไม่มันก็ไม่ได้บันทึกไอตัวพลังวิเศษให้เราเลยแต่ละด่าน เฮ้ย พี่บิ๊กเบิ้มโผล่แล้ว โอเค แช่แข็งไว้ แช่แข็งไว้ เราต้องใช้วิธีแช่แข็งเอานะฮะ อืม โอเค บูมแรง ปาไปเลย ฟึบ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  เฮ้ย ยังเอาพี่แกไม่อยู่เลยอ่ะ แช่แข็งแกไว้อีก นั่นแหละ ลุมยิงมันเข้าไป เอาบูมแมลงไปอีกตัว นั่นแหละ สวย ปึ๊บ แกคว้างลูกแกเรียบร้อยฮะ แสดงว่าแกใกล้ตายแล้ว ปึ๊บ เหยียบกับระเบิดน่าจะตายพอดีนะ ปื้ม เรียบร้อย โอเคฮะ โอ้ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอเคฮะ น่าจะเป็นเงินเหมือนเดิม โอเค เงินนะฮะ โอเค ภารกิจเอาตัวรอดนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อย อืม โอเคฮะ เหมือนเขาจะสอนเราเปิด กล่องหรือว่าอะไร อ๋อ ไปเล่นด่านต่อ ผมดูไม่ทัน ผมดูไม่ทัน โอเคฮะ ทีนี้เราจะมาเลือกตัวกัน โดยเราจะเลือก อ่า ไม่สิ เอาน้องทานตะวันมาก่อน แล้วก็น้องไอ้นี่ แล้วก็วอลนัทนะครับ บูมแมลง ระเบิด น้องผักกาดนะฮะ โอเค อัพก่อน อืม อัพวอลนัทได้เลย เลือดจาก สี่พัน นะฮะ เพิ่มมาอีก ห้าร้อย กลายเป็น สี่พันห้าร้อย น้องบูมแมลงนะครับ เข้า โอ้ damage น้องแค่ ยี่สิบ เองฮะ เพิ่มจาก เพิ่มมาอีก ห้า กลายเป็น ยี่สิบห้า ถือว่าน้อยมากๆเลย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ อาจจะเก่งในด่านหลังๆก็ได้เนาะ อืม เราเอาไปใช้แล้วเราอัพเรื่อยๆ โอเค เรามาต่อกันเลยฮะ ไป ลุย เดี๋ยวเราจะวางทานตะวันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว อีกสักพักเร่งเวลาเอาเนาะ เพื่อความรวดเร็ว
The zombies are coming.
โอ้ ทำไมส่งตัวนี้มาตัวแรกล่ะ แก๊งภาพวาดนะครับ งั้นก็เอาบูมแมลงไปเลย ยกให้ แล้วก็เอาวอลนัทไปด้วย ไม่พอนะครับ เอาสองตัวไปเลย น่าจะยังไม่พอฮะ เอาไปอีก อ่า อืม มาอีกทางหนึ่งละ โอเค เราก็วางไปเลยนะฮะ รอบนี้เราจะเน้นตัวบูมแมลงมากกว่านะครับ จะไหวไหมเนาะ อ่ะ เอาไปอีกตัว เออ อีกทางมาแล้วครับ ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันนะ โอ้ ทัน โอเค เดี๋ยวเราต้อง อ่าเนาะ ระเบิดน่าจะใช้การได้พอดีหรือเปล่า อ่า ใช้ได้พอดีครับ ปึ้ม เรียบร้อย เสร็จไปสองนะครับ เหลืออีกสอง ตัวใหม่เพิ่มเข้ามาอีก สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราต้องสแปมตัวบูมแมลงแล้วฮะ น้องจะได้ช่วยกันจัดการเนาะ เพราะว่ามันมาเยอะมากจริงๆ ดูสิ อูฐอะไรตัวยาวขนาดนั้น อาจจะมาซ้อน ใช่ใช่ มาซ้อน มาซ้อน ดูดิฮะ มันทุ่ม มันทุ่ม มันทุ่มตัวภาพวาดนะฮะ มาทางผม นั่นแหละ ยิงเข้าไป นั่นแหละ ขว้างมันเข้าไป ดูเหมือน damage มัน damage ตัวผักกาดมันจะแรงกว่าจริงๆนะ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดู ผมก็ไม่ได้ดู damage ตัวผักกาดด้วยสิ ว่ามันเท่าไหร่ โอเคฮะ เราก็เสร็จไปอีกด่านนะฮะ เราจะได้อะไรเอ่ย อ่าได้การ์ดน้องตัวผักกาดมาเพิ่มนะ เดี๋ยวเราไปอัพน้องผักกาดกัน เหมือนจะสอน อ๋อ อันนี้เคมของ อ่า น่าจะเป็นตัวเรื่องของภารกิจนะครับ ได้มาร้อยหนึ่ง เฮ้ย ดี ดีกว่าไม่ได้แล้ววะ อ่า โอเค เรื่องการรับของ เดลิรายวันนะครับ อันนี้กิจกรรมฮาโลวีนเนาะ โอเค เรา เรารับของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นต่อกัน อ่า ไหนมาดูซิ เดี๋ยวอัพน้องตะวันก่อน อ่า เหมือนจะเพิ่มแค่ละ อ่า เหมือนจะลด เหมือนจะแค่ลดเวลากับอันนี้ป่ะ เพิ่มหรือลด ไม่ทันได้ดู อ่า แล้วเรามาดูน้องผักกาด น้องผักกาด damage เยอะ เยอะกว่า ยี่สิบ สิบห้า นี่แหละ อ่า แต่ตอนนี้เพิ่มมา ห้าสิบ นะครับ ก็คือ damage สองเท่าของบูมแมลงนะครับ ตอนนี้ damage ของตัวบูมแมลงเพิ่มมา สามสิบ ละ น่าจะสูสีกันอยู่มั้ง ตัวพริก อ่า ยังไม่ได้นะครับ น่าจะปลดล็อกตามด่าน โอเค เรา อ่า เดี๋ยวเราไปลุยต่อกันเลย ไป เดี๋ยวเราจะเล่นไปจนกว่าจะได้ตัวใหม่เลยเนาะ โอเคครับ เหมือนจะบังคับ อ้อ บังคับใช้น้องตัวแช่แข็งนะครับ เดี๋ยวเราเอาทานตะวันตัวน้องผักกาด มูแมลง แล้วก็ วอลนัท แล้วก็ระเบิดนะฮะ อืม ยังไม่ต้องอัปเกรดน้องก็ได้มั้ง ไป ลุย เรารีบวางแล้วเร่งเวลาเลย เราต้องแข่งกับเวลานะ
The zombies are coming.
เอ้ย ส่งมาตอนนี้เลยเหรอ อ๋อ โอเคฮะ น้อง น้องๆเคลียร์ได้ โอ้ มันมาซ้อนดีนะวางตัวนี้ไว้ เฮ้ย มาเยอะจังอะ อะไรอะ ตัวขว้างกระดูกเหรอ อ๋อ ตัวนี้คือ จะคายกระดูกออกมาแล้วก็สร้างตัวหลุมศพนะครับ ซึ่งผมว่ามันน่าจะรำคาญน่าดูเลยนะ เพราะว่ามัน เพราะว่ามัน มัน มันไม่ได้มีผลอะไรกับเรา แต่ว่ามันสร้างความน่ารำคาญครับ ดูดิ เออ มันจะหลุดเข้ามาได้แล้วเมื่อกี้ ดูดิฮะ ตัวเมื่อกี้เพิ่งตายไปเอง เราต้องรีบจัดการละ ตัวฮิวแสงมาอีกแล้ว ดูแต่ละตัวที่มันสปอนมาให้ผมดิฮะ โอ้ เอามาอีกแล้ว โอเค รีบเคลียร์ ปุ๊บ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  เรียบร้อยฮะ เราได้ถุงเงินมาเนาะ โอเค เหมือน achievement จะปลดล็อกด้วยนะครับ เราไปด่านต่อไปเลย โอเค รอบนี้เราจะเอาตะวัน อ่า แล้วก็เอาตัวน้องแช่แข็ง วอลนัท บูมแมลง อ่า เซตเดิมเลยครับ จริงๆ แค่เซตนี้ก็อยู่แล้วนะ อันนี้เพิ่มถาวรป่ะหรือไม่ ไม่รู้ลองดูก่อน ไป ลุย อ่า โอเค ยังไม่ต้องการตอนนี้ ไป ลุย เดี๋ยวเรารีบวางเหมือนเดิมเลยครับ อุ้ย โอเคครับ รีบวาง ปึ๊บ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 
The zombies
มาเร็วเทลา โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะวางแต่ตัวนี้ไปเลย อะไรฮะ เพราะว่ามันน่าจะสร้าง damage ได้ดีกว่านะฮะ ถ้าเกิดวางสแปมหลายๆตัว เฮ้ย ทำไมเลนบนมันส่งมาซ้อนวะ ทันไหมเนี่ย ทันละมั้ง อ้าวไม่น่าทันละ แช่แข็งแม่งเลย ตอนนี้สถานการณ์ยังพอยังพอควบคุมได้เนาะ โอเค ยิงต่อ มันส่งตัวว่าพลาดมาอีกแล้วอ่ะ ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ แต่ว่าต้นเกมก็ไม่ได้เนาะ มันจะจบด่านละ โอเค นี่ผมว่าวางแผนอย่างนี้ก็ไม่แย่นะ เอาตัว ผักกาดไว้ข้างหลังแล้วก็เอา ตัวบูมแมลงไว้ข้างหน้า เรียบร้อยฮะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ตัวคล้ายๆไอตัวกินสุสานปะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองมาใช้ดูว่ามันจริงไหม โอเค เลือกเลย เดี๋ยวเราจะจัดเป็นเซตเดิมเลยนะฮะ แล้วก็เอาตัวน้องเข้าไป อืม ผมว่ามีแค่ตัวนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ โอเค ใช้วิธีเหมือนเดิมเลยฮะ รีบวางแล้วก็เอาตัวน้องผักกาดวางไว้นะฮะ เรามาลองใช้ตัวนี้กัน ใช่จริงด้วย โอเค ห้าหวานหมู แถม แถมรีก็รีเร็วนะครับ อืม รอบนี้น่าจะไม่ยากเนาะ อ่า ตัวฮิวแสง ผมว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเราไม่เผลอปล่อยดวงอาทิตย์ทิ้งไว้ ใช่ ไม่ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ โอเค เราก็เอา ตัว เอาตัวบทถะ อ่า เอาตัวบทหลุม บทหลุมศพนะครับ ใช้เรื่อยๆเลย ตัววาดภาพมาอีกแล้วเหรอ ทีนี้เรา ทีนี้เราจะวางจากตัวนี้เลยฮะ ตัวผักกาด อืม ผมว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วนะ นั่นแหละ สวย ตอนนี้ไปได้สวยนะครับ ใช้พลังพิเศษสักนิด เออ เอาน้องวอลนัทประกันไว้ก่อน อ้าว กดผิด ตอนแรกว่าจะเอาน้องวอลนัทประกันนะ แต่กดผิดเฉยเลย มันอยู่ใกล้ๆกัน นั่นแหละฮะ เนี่ย ผมว่าตัวผักกาดมัน มันใช้ มันใช้กับตัวนี้ work นะ แถมตัวนั้นมันพังเร็วกว่าด้วย ถ้าเทียบกับตัวบูมแมลงแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวชนะละ อืดเรียบร้อยฮะ ตึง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  โอเคฮะ ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เราเอาไว้ part หน้าเนาะ พอดีมันมีอยู่หลายด่านผมก็เลยแบบ อ่ะอาจจะทำตอนละวันไม่ได้ละ หรืออาจจะทำตอนละสามวันไม่ได้ละ ยังไงนะครับ ก็ไว้เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย